อยู่ไหม
ไม่เป็นแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นนี่นานหรือยังที่ไม่เป็นอะที่หายไอ
จะ จะจะพอปีแล้วค่ะ
จะพอปีแล้ว เอ่อ ยังฝึกสมาธิบำบัดที่สอนไปอยู่ไหม
ฝึกค่ะ
อืมฝึกท่าไหนมั่งเนี่ย
ท่าหนึ่งท่าสองแล้วก็ท่าเจ็ด
ท่าท่าหนึ่งทำไงลองทบทวนให้ดูหน่อยท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งท่าหนึ่ง โอเคอ่ะแล้วท่าสองท่าสองทำ ท่าสอง ทำในท่าไหนอะนั่งนอนหรือยืน
ยืนแม่
อืม หลับตาไหมเวลาทำ
หลับตา
โอเค อ่า เสร็จละอ่าไหนลองท่าเจ็ดลองสาธิตท่าเจ็ดดิท่าเจ็ดทำไง อ่า หายใจเข้าเป่าออก หายใจเข้าหุบมือเข้า อ่านี่ดูแลหัวใจใช่ไหมเราดูแลสมองทำไง โอเค อ่าเยี่ยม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  แสดงว่าฝึกจริง
ค่ะทำจริงแม่แต่หนูทำแต่ตอนคืนนะตอนเช้าหนูไม่ได้ทำหนูไม่มีเวลา
อ่า ก็ น่าไม่เป็นไร ก็แปลว่า เมื่อก่อนเราก็กินยา กินยาหาหมออะไรก็ ไม่ค่อยหายเนาะไอ
ไม่ไม่ไม่หายเลย
อืม นี่พอมาฝึกเป็นไงฝึกทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันแม่ทุกวัน
อืม ก็อาการไอ หายไปเป็น
หายเลยค่ะไม่ไอเลย
อืมหอบอีกไหม
ไม่ค่ะ
อืม มันนานประมาณ
ปีหนึ่งค่ะ
โอเคเยี่ยมมากอ่ะสาธุให้
สาธุ
รองศาสตราจารย์ดรสมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีเนาะที่เป็นผู้ คิดค้นวิชาสมาธิบำบัด SKT นะคะสาธุขอบพระคุณอาจารย์จ้า